สวัสดีครับ
ดีค่ะวันนี้อยู่ช่องแฮปปี้พริกไทยแลนด์นะครับวันนี้แม่ก็เป็นตากล้องอีกแล้วนะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
วันนี้มาเล่นน้
มื้อนี้กะอยู่กับช่อง แฮปปี้ พริก ไทยแลนด์ นะคะทุกคน
วันนี้คลายร้อน วันนี้คลายร้อน
มื้อนี้แม่พามาเบิ่งกิจกรรมยามว่างของครอบครัวแม่เนาะจ้ะเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็สูบอัน
ำ
สูบ สูบสระเนาะ <laughs> สระอัน สระว่ายน้ำก็อาจจะเก่าจักหน่อยเนาะจ้ะทุกคน
โดน โดนเต็มเต็ม
ซื้อมาปีนี้เป็นปีที่สามแล้วเนาะจ้ะ มันก็โฮแด่ซึมแด่เนาะ แม่ก็ปะเอาเนาะจ้ะทุกคน ปะแล้วก็มาสูบเพื่อเด็กๆเล่นเนาะจ้ะ เพราะว่า
พ่อพ่อพ่อ
ช่วงนี้เริ่มอากาศร้อนแล้วเนาะ
พ่อดูนี่นะ เอาเอาอันนี้ออกเอาออก
พ่อบ้านเพิ่นเลิกงานมาก็พาเด็กๆอันเล่นน้ำเนาะจ้ะเนาะ
มาดำน้ำ
ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า
น้ำพุดำน้ำน้ำพุดำน้ำ ดำน้ำมันพี่
มื้อนี้แม่ก็เป็นตากล้องเนาะจ้า เป็นตากล้องนั่งถ่ายนั่งเบิ่งเด็กๆกับพ่อบ้านเล่นน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
ก็แบบนี้แหละค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ แต่แม่นี่ลิ้นนำไม่ได้เนาะทุกคน ลิ้นนำไม่ได้เพราะว่าเพิ่นลิ้นแห้งเนาะเด็กๆ
ดูสาดน้ำใส่กันพ่อ
เด็กๆเขาสิมักลิ้นกับพ่อเนาะ เพราะว่าจะพากันเล่นแห้ง
โอ้ดูดูน้ำพุดูน้ำพุ
พากันลิ้นแห้ง
เฮ้ยมาตีขาใส่กัน
พากันเหยาะกันเนาะ แม่จะไม่ค่อยลิ้นน้ำเขาดอกเนาะทุกคน
น้ำพุออก เดี๋ยวจะโดน
แม่จะเป็นสาย สายโหดเนาะ <laughs> แม่เป็นสายโหด เป็นสายเจ้าระเบียบเนาะ
อย่าเพิ่ง
แต่พ่อนี่จะเป็นสายเหยาะสายเล่น
หายใจไม่ออก พ่อพ่อพ่อไปอยู่ด้านนี้
สายเอาแต่ใจเนาะ
พ่อไปอยู่ด้านนั้นสลับกันเอ้ย
โอ้ยอย่าเอ็ดแห้งหลาย น้ำมันถือกล้องอย่าเอ็ดแห้งหลาย อย่าเอ็ดแห้งยังว่าน้ำมันถือกล้องก็ยังวะ
พอแล้วละ
ดูนะพูด
เออเออดูน้ำพุอ่ะ อ่ะให้น้ำพุทำ
ดูนะพูด
อ่า
เออเออเออดูน้ำพุ เออเออเออโอ
นิดเดีย้วนิดเดียว
<laughs> ขาสั้นไง
มาตาพี่บ้างนะพูพอพ่อเอาตาพี่เอาตาพ่อตาพ่อ
สระแม่ก็ซื้อมา ตั้งแต่น้ำพุยังไม่ทันเกิดเนาะจ้ะทุกคน
เดี๋ยว
ซื้อให้น้ำพริกเนาะ แม่ก็
น้ำพูโดน
ยำอันมีสายแม่ก็พับเก็บไว้เนาะพับเก็บไว้มันก็โฮมันก็ซึมเด้เนาะจ้ะ
น้ำพูโดนเต็มเต็ม
แม่ก็เอามาปะเอา
คือโดนแบบ ทู
อันนี้ อันนี้กว้างจักเมตรออฟสระนี่
น่าจะเมตรห้าสิบ
นี่แม่นสองเมตรพุ่นบ่
เมตรห้าสิบคูณสองเมตร
นี่แม่นเจ้าสูงเท่าเท่าเหลือเอา
มา หนึ่งสองสาม
ร้อยเจ็ด
เออแม่นแม่น
สองเมตร สองเมตรห้าสิบ
ฮะ
สองเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ
พ่อพ่อ
ประมาณสองเมตรเนาะจ้ะทุกคน สองเมตรคูณเมตรห้าสิบสระ
ดูสิว่าดู
ซื้อตั้งแต่น้ำพุยังไม่ทันเกิดจนน้ำพุได้สองปีกว่าแล้วเนาะ เก็บไว้เล่นเนาะทุกคน เก็บไว้เล่นได้หึง
ชุด โอ้
ก็เล่นไปนี่แหละจ้ะ ถ้าเบิ่งอันนี้เล่นแล้วก็จนเล่นเป็นชั่วโมงพู้นแหละทุกคนเอ้ย แต่ละมื้อ เพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วเนาะจ้ะ สองสามมื้อนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว
โอ้ยพ่อเอาหน่อย
เดี๋ยวมื้อเลอพ่อบ้านเพิ่นไปเลาะอัน
ไม่โดน ไหน
ยิงกระป๋อมแม่จะถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน
อย่า ห้ามเอาห่วง
ข้างหลังนะแม่ก็ตะผ้าเด้อจ้ะ อาจจะมีงามในหูในตาเนาะ ก็ขออภัยเด้อทุกคน <laughs> ผ้าอันนี้ก็เอาผ้าใบมาเอ็ด
ทุกครั้ง
อันเอาสาดมาเอ็ด อันมองกลางแดดให้เด็กน้อยเนาะ ยามเพิ่นฮ้อนแดด
ลอยลอย เอาก่อนลูกบอลลอย
โอ้ย
อืม
ปึ้
จับจับ
ง
เฮ้ยไม่ชูดให้ดูเนี่ยเอาห่วงไว้
อ่ะ อ่ะห่วง
โหกี่โกง
อ่าดีๆแล้วอ่ะดีๆอ่ะ
แม่ก็นั่งถ่ายอยู่ทางข้างนี่เนาะจ้ะ
โอ้ย
เจ้าก็อย่าหันหลังกว่า
ยาของหนู
เจ้าเป็นทางฝาผู้
ไม่ได้
โอ้ยน้อง
น้ำหอมหนู
โอ้
พ่อบามันก็เล่นกับเด็กเนาะ
ย น่าสนใจนะ
เออเออเออสนุกไหม
สนุกไหมคะ เออ
หนูแค้นพ่อมากเลย
ไม่เอาไม่เอาน้ำเข้าตาเนี่ย
ยาวยาวยาว
อืม
ยาว
อืม
ยาว
พ่อหนูอยากแข่งดำน้ำกับพ่ออ่ะ
ถือใจอัน
โอ้น้ำสกปรก
ถือใจน้ำพุเนาะทุกคน
ได้ไหม
ถือใจน้ำพุ
ยายา
ปิดละตีน้ำนะ
ไปแล้ว
ปิดละบ่ใส่อย่าง
ว่ายน้ำมาอยากนมหน่อย
อืม โอ้ยดมเลย
ดมเลยอ่ะ
ลูก
อาจจะสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่ชื่อน้องผู้ ตาตาทาโบไปหยิกค่ะ
อะไรคะ
<laughs> เพิ่นจะเว้าอัน หนูชื่อน้ำพุเด็กหญิงธนธนัชชายันตะโคตรนะเพิ่นจะเว้าเว้ามีคอร์ดเด้
เออ
เอามาเอามา
นู่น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 
เอ้าเอ้า เอาน้ำพุลอยน้ำยังไง น้ำพุลอยน้ำยังไง
ลอยยังไงลอยนะ
ลอยน้ำให้แม่ดูหน่อย อู้
โอ้ยดู
ทำเลย
พื้นนิ่มเนาะใส่เฟืองใส่ฟาง
อืม นุ่มๆ นิ่มๆ
ก็มีเหงาเนาะจ้ะทุกคน มีสองคนก็มีเหงา เดี๋ยวต่อไปก็สาม
แม่แม่หนูหนู
เดี๋ยวต่อไปก็สาม
ว่ายน้ำไม่เจอเลย
เหรอ
ใช่มันน้ำไม่เจออะ
อืม อืม เอาน้ำพุว่าย
เออ
พ่อพ่อพ่อดูนะ
น้ำค่ะ เอาน้ำพุน้ำพุว่ายน้ำค่ะ
ดูนะ พ่อพ่อหนูว่ายน้ำเป็นแล้วนะ
<chuckles>
เออเดี๋ยวพาไปว่า
ด้วยหนูหนูสิ
เออ
ด้วยหนูหนู
เดี๋ยวพาไปอ่ะน้องพูดเลย
เออคุณพ่อดูหนู
น้องอยากไปเล่นน้ำอยู่สมุทรตาเขาเปิดหรือยัง
เดี๋ยว
ถ้าเขาเปิดนะพาไปหน่อยเด้อ
ให้แม่ถามเขาก่อน
เออ ต้องถามเขาก่อนว่าเขาเปิดไหม
เยี่ยมมากเลย
นะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้ำพุมาหน้าทีหลังปันทู
เยี่ยมเยี่ยม
เต่าโดยสาร เต่าโดยสารจำทอง ปลง
ไม่เห็นมันนี่หรอวะ
ฮะ
แม่ไม่เห็นเลย
ไม่ก็เห็นนั่นแหละ
ว้ายโดยสารตกโดยสารตก นี่
<laughs>
ปึ้ง เต่าโดยสารขี่ตก
อะไร
เออ
เอาโยนไปทำไม
เออเออเอาให้น้อง เอาให้น้อง อืมอ่อนโอแท้ได้ทุกคน อันคันว่าพื้นเข้าห้องนี่ก็เหยาะกันกะ ห้องจุลปืดเนาะทุกคน
อะไรโยนห่วงโยนห่วงอ่ะโยนห่วง
เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นมักเหยาะเนาะ มักเหยาะมักเล่นกับลูเนาะ ลูเพิ่นลูเพิ่นก็ดื้อ
หาโยนเลยไหม
มามาพ่อพ่อโยนมั่ง
ได้จ้ะ ดื้อทุกคนเนาะ แม่พ่อกับแม่เลี้ยงลูนี่คือ ลูกลูกผู้หญิงอยู่แต่ว่า
ไม่หลบก็โดน
แต่ว่าดื้อแบบ
เอา
ไม่หลบก็โดน
ดื้อคือผู้ชายเนี่ยจอมแก่นเนาะถ้าว่าก็จอมแก่นเลยเนาะค่ะเนาะ บ่มีความเป็นผู้หญิงเลย เพราะว่าเขาจะเขาจะสนิทกับพ่อเขามากกว่าแม่เนาะ
ออกมา ออกมาเลย
เพิ่นจะมักเล่นกับพ่อหลายกว่าแม่ เด็กก็เลยอาจจะจอมแก่นจักหน่อย
อืม
มัน
อืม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 เอาคุณพ่อคุณพ่อดูหนูอ่ะหนูหนู หนูลอยน้ำเออหนูเต้นด้วย เก่งค่ะ
ปัง ปัง
เก่งจังเลย น้องภูเก่งจังเลย
อะไรเคยกี่หลัง
เอามาลาก่อนเร็วๆ เอามาลาก่อนนี่เร็ว
อย่า
เร็วๆเร็วๆ
อย่า
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตาม
ไม่
จนบอดคลิปใหม่ของนั้นน้ำพี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
คลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะทุกคนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย